ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆที่เลวร้ายเกิดขึ้น อย่าเพิ่งตระหนก จงตั้งสติ ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มองหาที่ที่ปลอดภัย ใส่ใจความปลอดภัยของตนเองและคนที่ใกล้ชิด หลีกห่างจุดที่เป็นจุดเสี่ยง รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ให้ความช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนที่ต้องการความช่วยเหลือ มองเห็นว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ชีวิต เข้าใจและเรียนรู้ความไม่ประมาทว่าอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นได้ อะไรต่างๆก็เป็นไปได้ เจริญพร